ครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้พี่น้องอย่าแปลกใจเลยว่าแม่นไผมาคือหล่อแท้ แม่นบ่าวเพชรบ่สิว่า สำหรับ วันนี้ เบิ่งดีๆ จะจัดอาจจะจำไม่ได้ นึกว่าอายุ 18 ใช่ไหมแม่คืออายุ 18 ปีวะ
คือบอกอันเขียนคำว่าใครอยากสมัครเป็นเมียน้อยแน่
ไม่ได้อยากสมัครเป็นเมียน้อยจัดเลยพี่น้องเอาว่าเล่นพี่น้องเอาพี่น้องไปตัดผมมาใหม่อาบน้ำโกนหนวดยางรอ แล้วก็พาสาวมลไปจ่ายตลาดสดพรเพชรมา ไม่รู้ได้อะไรมามั่งมาดูกันครับผม
อย่าเล่นข้าวก่อน
ว่ามันกำลังกินหนึ่งเขาพี่น้องทรงผมไหมพี่น้องทรงผมไหม ทำอะไรแม่
โอ้ยสีล่างหมอนึ่งข้าวพี่น้อง
อ๋อล้างหม้อ
ยังไม่ได้นึ่งข้าว
เมื่อกี้นี่จังว่าจะใส่นั่นคือเห็นแต่หัวก็จอดรถ
ไปตลาดมาค่ะ ไปสวนมาก็แวะตลาด
สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวของที่เราไปจ่ายตลาดมาหมดตั้ง1,000 กว่าบาท ว่าได้อะไรมามั่ง เงิน1,000 บาทพันกว่าเลยดิแม่
ใช่หมดไป1,200
ไปกะว่าจะกินสัก2 อาทิตย์นั่นแหละเนาะ กินได้ไหม2 อาทิตย์เอา เป็นไร โอเค นี่ใครมายืนอยู่ตรงนี้ฮะ ไปแล้วพี่น้องเอาพักกันเฮ็ดหยังอีก
ตึงตึงตึงตะตึงตึง เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอา
เต้นพาเต้น
ดิ่งเด้ดิ่งเด้ดิ่งดิ่งดิ่งเด้ดิ่งดิ่งเด้ดิ่งดิ่งดิ่งเด้ดิ่งดิ่งเอา เอ๊ะตอนข้างในท้ายกล้องเนี่ยเพิ่นเต้นเด้พี่น้องตอนท้ายกล้องแล้วว่าเต้นว่ะ
อ่ะเต้นเต้นดูเต้นก่อน
เด้ดิ่งดิ่ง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 
ตึง
เอาเต้นเต้นเต้น
มามองแม่นี่มองแม่นี่แม่พาเต้นแม่พาเต้นก่อน
เร็ว เอาเต้นก่อนเต้นก่อนเอา
นะอันนะตึง
ดิ่งเด้ดิ่งดิ่ง
ตะตึง
ดิ่งดิ่งแอนแอนเด
ตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
เอ๊ะ
ตะตึง
กิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตึงตึง
ตั้งเลยหรอก
ตึงตึงตะตึงตึง
เอาเออตั้งเดี๋ยวแก่
ตึงตึงตะตึงตึงเอ้ย
เออไปได้ไปได้ไปดิเอาโอเคพี่น้องเอามา
พี่น้องเจ้าพามานาเต้นพี่น้อง
เอา
มาค่ะมาเบิ่งของกันเลยว่า
เอา
วันนี้แม่ไปจ่ายตลาดมาแม่ได้อะไรมาบ้างมานามาดูสิลูก มาจ๋า
อืม
ได้ถุงใส่ขยะ ขนาด 30คูณ 40 นิ้วนะคะทุกคน
พออยู่นี่มันบ่มีหม่องทิ้งขยะเนาะแม่เนาะ
เอาเป็นว่าใส่บ่อเพชรเอาไปทิ้งได้เลย ใส่บ่อเพชรเอาไปทิ้งได้เลยค่ะทุกคน ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก อย่ามาบังกล้องสิคะ นั่งก่อนนั่งก่อน
มา
ตึง ตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
นี่ขนมพ่อมีขนม
นะแม่จะรีวิว
เอา
พ่อให้เดาเท่าไหร่
น่าจะประมาณ50 บาทได้
10 บาท
โอ้จะคุ้มไหมนะพี่น้องก็จะแกะได้
เนี่ยพี่น้อง10 บาทค่ะ เอาไว้ตำหุงโรย
โอ้ยปนกบถ้วยยังไงกินกลับไปละ ปนกบถ้วยยังไงแล้วก็บวงสดกินกลับไปเลย
เอาลบลบลบแม่จะรีวิว
สดปนกบแล้วก็สดอันนี้กินครับ
นี่ได้ขนม ได้ขนมชั้นเนี่ยกินไหมคะ เนี่ยหนู
เอาพ่อกินด้วย
เอาอย่ามาบังกล้อง
เอาบังกล้องโอ้ย
เอา สีเหนียวถ้าพอไปจะเหนียวค่ะ
มันจะมันบังกล้องพี่พ่อกินอ่างเลย กินไหม
ไม่ต้องให้จับนะเหนียว ได้ขนมฟันพี่น้อง30 บาท
มาล้างพี่ล้างพี่
อยากกินอยากกินอยากกิน ได้แป้งนัว อาอิโนโมโตะ นะคะทุกคน
อาปาก
อย่างง่ายๆ ได้รสดี เออไฟมันบุเขาสิคือบุหุง
ฮะ
ไฟคือบุหุงไปเบิ่งดูไฟหมอเขานะ
ไป
มันคือดับอีกแล้ว
บ่ดับได้หรอ
ตี
แดดใจไว
ตกใจบนนึกว่ามันไฟห้างนี่แล้ว ได้เฮ็ดเฟืองค่ะได้เฮ็ดเฟือง50 บาท วันนี้เมนูเด็ดจะแกงหน่อไม้ให้กินใส่เห็ดเฟืองได้เมื่อนาใส่เห็ดอะไรอย่างก่อนไอเพชรไม่ลืมละเห็ดบดเนาะ
เฮ็ดบด
เมื่อนี้ได้เห็ดเฟืองสีดำๆแต่เอะแต่เอะ อย่ากวนนะลูกเอ้ยมาได้รีวิวหรอกพี่น้อง
มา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 เปิดกล่องขนมนี่มา เร็ว
ได้ไปเดินหาพ่อแม่จะรีวิวให้พี่น้องดู
มามา อาปาก
ว่าเงิน1,000 กว่าบาทได้อะไรมั่งนะคะ
อาปาก
นี่ พ่อ
อู้อะไร <laughs> นึกว่านั่นบักบวบ
มังฮุงค่ะมังฮุงหน่อย ได้
ไปยุโรปเลย
ผักซีลาว เห็นเนื้อย่างสิใบออมสิเนื้อ ได้ผักซีลาวพี่น้องจ้ะ
เอาที่เรา
พอดีละเอื้อยเราปลูกผักสิคอขุดน้ำลายจากแปลงหนึ่งมันที่ปลูกผักอันนี้
แล้วมันจะปลูกมันกับ ของน้ำปลูก
อ๋อพ่อเจ้าว่ามันดีบ่นี่ ลูกบางกล้องนี่ เออพี่มายืนพี่โอเค
เอาพี่น้องได้จับเอาบ่นะ
ตึง ตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึง
นั่น
ไหนเรียกแม่จ๋าสิ
แม่จ๋าดิ
แม่จ๋า แม่จ๋าไหนเรียกสิเมื่อวานยังเรียกเลยเอาจนน้ำตาไหลเลย แม่จ๋าสิลูกยาแต่มือเนาะโคตรละเจ้า นี่ราคาได้ผักพี่น้องจ้า
แม่ผักอันนี้กันไปปลูกที่สวนน้ำสีงามบ่
ผักอะไร
ผักซี่เล่าเนี่ย
งาม
นั่นเป็นหยังอ่ะ
ผักกาดซอม
แม่นประกาศกวางตุ้งบ่หรือคนละอัน
ผักกาดซอมผักกาด
โอ้
ซอมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
<laughs>
นั้นเลิกกันกับเขา
นั่น
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
<laughs>
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอนะ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอ้าย
เงิน 1,000 ก็ได้ทำเนี่ยพี่น้อง
กำละ 10 บาทพี่น้องจ้า ยับออกยับออกแม่จะรีวิว นี่พี่น้องของกินมัน ใครจะว่ายังไงไม่สนนะคะ คือมักอ่ะ คือชอบอ่ะ คือเราชอบเราก็ซื้อมากินพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรมาก หน่อไม้ 40 บาทพี่น้อง นี่คือหน่อไม้ไร่เด้อ สิแกงหน่อไม้ไร่สู่กิน บอกเมนูไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ จะซื้อหน่อไม้ไร่ แกงหน่อไม้ไร่ให้กินเย็นนี้ ได้ปลาทูนี่เอามาไว้ทอดป้อนอีหล่ายามมื้อเช้า ปลาทู 70 บาทเลยนะพ่อ
ปลาแพงไง
10 บาท ปลาทูนึ่ง
เบิ่งผู้สิรีวิวซอยแม่พี่น้อง เอาไปแล้วเบิ่ง
อันนี้ได้ปลาดุก
ปลาดุกเห็นอะไร ปลาดุกนาบ่ล่ะน่ะ
บ่แม่นดอกพ่อ มันเป็นปลาดุกพันธุ์นี่แหละ
โอ้
แต่แบบเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติมั้ง มันก็บ่ฮู้ มันคือสีเหลืองอำลำงาม
เออ ป่น
เออ มันคือจะกินป่น
แม่นเนี่ย ป่นปลาดุกกินกับ
ก็เลยซื้อผักมาไว้ลวกไว้นึ่งนี่ล่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้ผักหอม หอมป้อม เอ้ย เออ แม่นแหละ
ใบมะกรูด หัวไคร้
ไคร้ พี่น้องจ๋า นี่ผักกินกับแกงหน่อไม้แลง
นี่มันผักอีหยังเบิ่งกันนะพี่น้องครับ
ผักกระสูด อันนี้อันผักอีหยังก่อน เขาเอิ้นผักอีหยังก่อน
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
อันนี้บ่แม่นกระเฉดน้ำมันมานั่ง พี่น้องมาดู
งามบ่จ๊ะ
ก่อน
กำละ 10 บาท
เออ บักใหญ่ๆ นะ
เอา อันนี้เล่นไม่ได้นะคะ
บ่ เพิ่นสิรีวิว
ไม่ได้ค่ะ
เพิ่นเห็นแม่รีวิว เพิ่นก็รีวิวนำแม่
ถ้าหนูรีวิวมันคือมันหมดเลยของแม่ แม่ซื้อมานี่
<laughs>
เห็นไหม อันนี้ก็เป็นผักขะแยง ผักขาค่ะ สิใส่แกงหน่อไม้ เป็นบ่าวเพชรว่า โอ๊ย อ้ายอยากกินแกงใส่ผักขา ก็ซื้อผักขามาแกงแน่ เพิ่นบอก
งามเลย
ก็เลยซื้อพี่น้อง ผักขะแยง ขะแยงนี่แหละ ยามเลย
โอ้ ผักขะแยง ผักขะแยงไฮ่นาเลยบ่นางเนี่ย
แม่นค่ะ
นี่ล่ะ เดี๋ยวมันต้นน้อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง
สิหมกกบ
อุ้ย แม่นอยู่ หมกใส่ใบตอง
น้ำยานางก็ได้ 5 บาท ได้ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็เอาเลยนะพ่อ มันบ่มี มันค่ำแล้ว
ครับ
ยับ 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 ได้ปลานิลตัวหนึ่ง ปลานิลนี่คือเอาไว้นึ่งก็ได้ ทอดก็ได้
เขาเจ้าสัวเก็ดสัวหยังให้ยัง
เรียบร้อย
อ๋อ
เพราะว่าข่อยแม่ลูกอ่อนเฮ็ดยาก
ก็เป็นอย่างนั้น
เนี่ยหอยแครงพี่น้อง
โอ้
อยากกินหอยแครง
ใส่คอเบิ่งแน่
สิลวกเลย สิลวกกินกับแกงหน่อไม้เลย
เอาดูไป เออ หน่วยงามอยู่พี่น้องเอ้ย
หอม
มื้อนั้นเนี่ย บอกตรงๆ เลย มื้อนั้นแม่ซื้อมาแต่ไสบ่รู้ หน่วยเน่าหลาย
บ่แม่น ซื้อมาหลายมื้อแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ลืมคาว
โอ้
ของเพิ่นน่ะสดอยู่
แต่ว่าคันอันเหม็นพอออกตุ๊ๆ เอามาแซ่บเด้อบัดนี้
แซ่บอยู่พี่น้องจ้า เวลาตด
แม่นอยู่
เหม็นคักเบิดประเทศ แผ่นดินไทยพู้นนะ หน่อไม้แม่
อ๋อ
โอเคค่ะพี่น้อง
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนเด้อค่ะ ไปพ้อกัน
ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ตอนทำกับข้าวเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า สู้ต่อไปค่ะพี่น้องจ้า อย่าทิ้งสาวลาวบ่าวอีสานเฮาเด้อ
แม่น
คือเก่าเด้อพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ
บ่ฮักมนกับบ่าวเพชร ฮักมานาหน่อยมน
เอาโปรไฟล์ยิ้ม